ก็น่าสนใจว่าทำไมถึงเอาแลนด์บริดจ์ไปขายใช่ไหมจริงๆ
ครับ
อืม
ก็ มันก็มีหลายเรื่อง ผมไม่รู้ว่าทวิภาคีที่เกิดขึ้นในเอเปกอ่ะคือหมายถึงว่าการเจรจา
อืม
2 ต่อ 2เนี่ยมันเกิดขึ้นกับประเทศไหนบ้าง
ครับ ครับนะฮะ
อืม
ต้องดูตรงนี้ว่า โดยรวมๆไปขายแลนด์บริดจ์กับกลุ่มเอเปกเลยผมไม่แน่ใจว่ามีเป้าหมายที่กลุ่มประเทศไหนหรือเปล่า
ครับแต่ว่าก็มีหลายประเทศที่สนใจนะฮะซึ่งแม่งานเนี่ยคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมคณะไปกับนายกเศรษฐาด้วยนะครับก็เตรียมสิทธิประโยชน์เพื่อที่จะไปดึงดูดนักลงทุนให้มาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า
ครับ ฮะ
BOI แล้วก็เอกอัครราชทูตสหรัฐได้ช่วยกันชักชวนบริษัทของสหรัฐนะฮะ คุณสุริยะบอกว่า 20 กว่าบริษัทนะครับจะมาคุยกับทางเรานะฮะแล้วเดี๋ยวจะชวนมาลงทุนนะครับซึ่งตอนนี้มีบริษัทเอกชนที่สนใจลงทุนไม่ใช่แค่
อืม ครับ
ที่อเมริกา
ครับ
นะฮะมีจากฝรั่งเศสมีจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลางจีนก็มี
ฮะ
นะฮะเนี่ยคุณสุริยะเชื่อว่าถ้าเรามีโอกาสที่มีผลตอบแทนที่ดีนะฮะแน่นอนเกิดขึ้นจากโครงการนี้โอกาสที่เราจะดึงนักลงทุนมาก็เป็นไปได้สูงนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่จะไป
มันต้อง ไฮไลท์นิดหนึ่งเพราะว่านอกจากจะไปเสนอที่เอเปกแล้วเนี่ยจะมีการแต่งคณะต่างหากไปที่จีนด้วย
อ๋อ
โดยที่คุณสุริยะจะนำไปเพราะว่า นายกรัฐมนตรีบอกว่าคุณสีจิ้นผิง
ครับ
ประธานาธิบดีจีนเนี่ยให้ความสนใจกับโครงการแลนด์บริดจ์เป็นอย่างมาก
อ๋อ
เพราะว่าที่จีนก็มีคล้ายๆแลนด์บริดจ์เหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดเชื่อมจากเซินเจิ้นไปที่ฮ่องกง
ครับ
ทีเนี้ยมันจะ tricky นิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีห้างอยู่ที่ฝั่งฮ่องกง
อือฮึ
เราจะเข้าใจว่าเซินเจิ้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเฮ้ยมีของอะไรทุกอย่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรมากมายแต่จริงๆแล้วอ่ะ
อ่า อืม
ผู้ค้าที่เซินเจิ้นอ่ะเขาไปซื้อมาจากฮ่องกง
อ๋อ
โดยข้ามแลนด์บริดจ์ไปมันจะมีแบบทุกเดือนของปีนึงเนี่ยที่แบบห้างใหญ่ ที่ฝั่งฮ่องกงเขาจะลดราคาแบบลดกระหน่ำ
อ่า
แลนด์บริดจ์ก็จะเต็มไปด้วยแบบคนแบบข้ามไปซื้อ
เออ
ปุ๊บก็มาขาย
อ๋อนะฮะ
ที่เซินเจิ้นอะไรเงี้ย มันก็ดึงดูดเม็ดเงินไป ให้หมุนเวียนระหว่างประเทศอะไรเงี้ยแค่สร้างแลนด์บริดจ์ขึ้นมาเอง
อืมอืมอืม ครับนะฮะอันนี้คือจะไปขายหลังจากที่กลับมาจากเอเปกป่ะหรือว่าไปคู่ขนานกันเลย
ไม่อันนี้พูดถึงตัวอย่างว่าแลนด์บริดจ์ของจีนมันทำงานยังไง
ตัวอย่างในตัวอย่าง แต่ว่าของไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเส้นทางเนี่ยผ่านตรงไหนบ้างแล้วเขาได้เตรียมโครงการพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานอะไรไว้บ้างเพื่อรองรับไอตัวโครงการของไทยเราตรง
อ๋อ อืม อืม
มีแผนแล้วหมายถึงว่ามีสองฝั่งแล้ว
นี้
ครับ
ฮะ
มีไปทางฝั่งอันดามันไปทางฝั่งอ่าวไทยแล้ว
ฮะ อืม ครับ
อืม
มี MR แล้วหมายถึงว่า ตัวเส้นทางที่จะมีมอเตอร์เวย์
ครับ
ครับ
วิ่งเชื่อมระหว่างอันดามันอ่าวไทยมี
อืมอืม
อะไรล่ะรถไฟ
ฮะ
มีแผนคือเส้นนั้น MR คือหมายถึงว่าก็มีทั้งมอเตอร์เวย์มีทั้ง railway
ครับ
อืม
ไปเชื่อมกันสองฝั่ง
ฮะ
อืม
ตอนนี้ที่ชัดเจนตรงนั้นทีนี้อุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นระหว่างสองฝั่ง
เออ
มันคืออะไรนอกจาก อะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะคลังน้ำมัน
ครับ
แล้วก็กลั่นเสร็จปุ๊บออกมาเป็นน้ำมันดิบฝั่ง
อืม
ออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปฝั่งหนึ่งไหมแล้วก็
ครับ
ตั้งเรือต่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรกันแน่ตรง
อืม
นี้เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
อ
อืม
ทีนี้ก็คือว่าถ้าจะเอาโครงการนี้แน่เนี่ย
ืม อืมอืมอืม
คำถามก็คือ ได้จัดการกับอะไรความไม่พอใจในพื้นที่แค่ไหนอย่างไรเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
เรื่องของ Southern Seaboard เนี่ย
ครับ
มันเป็นประเด็นมานานแล้วทีนี้มันเมื่อมันแปรรูปเป็น Land Bridge
อืม
เกี่ยวกับ Southern Seaboard ไหมแค่ไหนอย่างไรอันเนี้ยมันยังไม่มีความชัดเจน
ครับ อื
ครับ
มนะฮะอ่ะก็ต้อง คือต้องดูหลากหลายมิติคู่กันไปเนาะเออทั้งมิติของ
อืม
หลากหลายมิติผมเองว่ามองพื้นที่นี้เนี่ยไม่ได้ธรรมดาหรอก
พื้นที่ ครับ
คือเดิมมันเป็นคอคอดกะมันก็มีปัญหามีมิติเรื่องความมั่นคงแต่พอเอาละก็แค่
ฮะ ครับ
จากคลองใหญ่กลายเป็นถนนเชื่อมกันเนี่ย
เออ
มิติความมั่นคงมันหายไปไหมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ตั้งคำถามรวมทั้งมันก็มีทฤษฎี
ครับ อ่า
conspiracy
อืมอืม
เช่น การมีจุดเชื่อมตรงนี้เนี่ยประโยชน์หลักๆมันกลายเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ขึ้นมา
ฮะ
อะไรเสริม พูดความโดดเด่นเรื่องพื้นที่ทางยุทธศาสตร์มันโดดเด่นขึ้นเพราะว่ามันเชื่อม
ครับ อืม
มันตัดมะละกาออกใช่ไหมสำหรับคนที่คิดว่าคุ้มทุนก็จะมาใช้แลนด์บริดจ์เพื่อจะขนส่งสินค้าอะไรที่คุ้มทุน
ฮะ ครับ อืม อ่า
แล้วใครที่ได้ประโยชน์สูงสุดหรือใครที่
ครับ
ชี้เป็นชี้ตายสูงสุดกับเส้นนี้เนี่ยหรือเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นจีน
อืม อืมอืมอืม ครับ
หรือญี่ปุ่นอะไรเงี้ยทีนี้ก็น่าสนใจที่ว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยมันเคยเป็นเป้าหมายของจีน
อ่า ครับ
ฉะไหนจึงไปขายในเวทีเอเปกที่เน้นไปที่
ถูกต้อง
อ่า
นะฮะ
สหรัฐอเมริกา
อ่า
เพราะนั้น
เออ
อันนี้อาจจะหวังผลสำเร็จแลนด์บริดจ์หรือเปล่าไม่รู้แต่หวังการคานอำนาจเนี่ยอาจจะมี
ครับ อืมยังไง
อะไรไม่รู้เกิดยังไม่รู้เรายังไม่เห็นภาพชัดเจน
เพราะว่าถ้าแลนด์บริดจ์มันยึดโยงมาจากจีนมันต่อเนื่องกันมาเนี่ย มันเห็นภาพเนาะ
ผมก็ไม่รู้การค้าขายวิธีการค้าขายเมกะโปรเจกต์แบบนี้มันมีศิลปะของมันนั่นแหละผมก็ไม่รู้ไปคุยกับอเมริกาอเมริกาไม่เอาขายจีนนะ
เออ เออ ครับ อ๋
คือ
เอาไหมอ่ะ
คำถามคือความจำเป็นที่ต้องเอาไปถึงอเมริกาเอาโครงการนี้ไปงานเอเปกที่อเมริกาคืออะไรอันนี้คือที่เรากำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยจำเป็นไหมอะ
อ อืมอืม อืม
ว่าต้องไปถึงเอเปกอะกับโครงการที่แบบคู่กรณีหลักๆมันคือจีน
อืมอืม
กับแถวอินโดแปซิฟิก
อืม
ทำไมต้องไปที่อเมริกาทำไมถึงต้องแต่งรถโชว์ไปที่อเมริกาถึงขนาดนั้น
คือผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เดาๆแล้วก็คิดแบบสนุก conspiracy กันไปอะนะ
อืม
อันนี้มันหา เราไม่รู้หรอกเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เขาไม่พูดกันบนเวทีหรอก
อ่า
มันก็วิเคราะห์กันไปอ่ะถ้าสมมติว่าพื้นที่นี้ดูแลโดยฝรั่งเศสและอเมริกามันจะ
อืม
ครับ
เป็นยังไงถ้าพื้นที่นี้ดูแลโดยจีนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมแล้วสมมติว่าถ้านักลงทุนจากตะวันตกอย่างอเมริกาสนใจลงทุนเข้ามาจริงๆ จีนจะกรี๊ดไหม
ก็จริงก็มาใช้เส้นทางนี้ไม่ต้องกรี๊ดหรอกถ้าเกิดว่าเป็นภาวะที่ไม่ได้เป็นภาวะสงครามเย็นแบบนี้ไม่ได้เป็นภาวะที่มหาอำนาจใหญ่เขาดุลกันอยู่แล้วก็
อ่า ครับ
เป็นร่วมมือกันวินวินเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกก็
อืม อืม
คลองสุเอซอะไรต่างๆมันก็ใช้กันทุกประเทศเป็น
ครับ อ่า
พื้นที่นานาชาติไปอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแล้วก็พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่นานาชาติก็เกาหลีก็ใช้ญี่ปุ่นก็ใช้อะไรก็ว่ากันไปแต่ผมว่ามันไม่รู้หรอก
ครับ อ่า อ่า
เรายังไม่สามารถเห็นภาพอะไรชัดเจนตอนนี้เราก็ได้แต่วิเคราะห์กันไปแล้ววิเคราะห์ไปเดี๋ยวก็จะเกิดความเสียหายได้เช่นบางคนเขาวิเคราะห์ไปว่าอ่ะแลนด์บริดจ์ตัวนี้หรือคอคอดกาที่จีนพยายามจะผลักดันให้ไทยสร้างมาแต่ไหนแต่ไร
ครับ อ่า
20-30 ปีนี้ถึงขนาดให้เงินสนับสนุน
ครับ อืมอืม
พรรคเล็กๆบางพรรคเพื่อจะคุยเรื่องนี้โปรโมทเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม
มีตั้งอะไรนะฐานทัพที่เรียม
อืม
สีไอตรงของกัมพูชาอะไรเงี้ยเพื่อจะดูแลพื้นที่ตัวนี้แล้วแต่จะคิด
ครับ อืม
ผมว่า
อันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันทั้งหมดเลยนะ
ไม่มีเลย
อันนี้คือแบบเชื่อมโยงหมด
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล่านิยายกันหมดเลยก็
เชื่อมโยง
พูดให้ฟังว่าในโซเชียลมีเดียที่มัน conspiracy มันมีเรื่องพวกนี้กันอยู่
แต่ใดๆก็ตามไม่ว่า จะฝั่งตะวันออกหรือตะวันตกที่จะเข้ามาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือเราได้ประโยชน์แน่นอน
ได้เพราะว่ามันช่วย ลดระยะทางคือคิดแบบง่ายๆครับมันช่วยเพิ่มทางลัดในการขนส่งก๊าซธรรมชาติขนส่งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่มันก็มี2ด้านเหรียญ2ด้านคือนโยบายเนี้ย
อืม
ข้อได้จริงคือใช้งบประมาณมหาศาลประมาณ500,000 ล้าน
อือฮึ
พอๆกับ สเกลพอๆกับเงินดิจิตอลฮะ
ฮ่าอืมอืม
ทีนี้มันเลยมีคำถามถึงความคุ้มค่า
อืม
ดังนั้นการไปโรดโชว์เนี่ยก็คือเพื่อช่วยการระดมทุน
อืม
ว่าเฮ้ยเนี่ยคุณมาช่วยเราลงทุนตรงนี้คุณได้เปรียบในด้านการค้านะคุณผ่านตรงนี้ได้เลยคุณไม่ต้องไปอ้อมมะละกาอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
ได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์แต่ว่ามันก็มีคน เราต้องให้2ด้านเพราะมันก็มีการทำประชาพิจารณ์มาก่อนหน้านี้ว่าคุณสร้างแลนด์บริดจ์ปุ๊บสิ่งแวดล้อมเสียไหม
เออ เออ
ทะเลป่าไม้อะไรเสียไหมอะไรเงี้ยก็ต้องชั่งน้ำหนักกันว่าอะไรคุ้มกว่ากัน
ครับ อืมอืม